อย่าเข้าไปข้างในมันจะไม่ดีเอา สวัสดีครับ อยู่ไหนกัน หมอครับ มงดูน้องด้วยนะ พี่เป็น ยกยกยกล้อเพื่อนหน่อยล้อเพื่อนหน่อย
นี่เมื่อไหร่
บันไดอยู่ข้างหลัง
บันไดนะ บันไดเออทำไมอ่ะ ล็อกล็อก ขึ้นลิฟต์ไม่ได้
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้นะ
พี่ดาวเอ้ย
ไปเรียกลงมาค่ะไปเรียกลงมาคุยกับประชาชนค่ะ เรียกตัวแทนพรรคลงมาค่ะ กลับอะไรครับเมื่อกี้เขาขึ้นแถลงอยู่เลยเขาบอกขึ้นไปชั้นสอง
ใครบอกกลับวะ
โกหกประชาชนไปกี่รอบจะมาโกหกไปถึงเมื่อไหร่
ทำไมอะคะก็เคยมาเคยคุยได้เลย
ส่งตัวแทนพรรคมาค่ะ
เอาน้องไปรอข้างนอกก่อนนะครับ
ไม่ค่ะไม่ไม่ no no no
ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ
ทำไมคะจะแจ้งความเหรอเขาจะแจ้งความใช่ไหม
พรรคจะแจ้งความไหมคะหรือยังไง
ผมว่าเชิญข้างหน้าดีกว่านะครับ
จะได้รู้ค่ะว่าพรรคจะแจ้งความประชาชนที่มาถามคำถาม
อานักข่าวถอยนะครับเชิญเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง
คุยกับเผด็จการแป๊บเดียวสันดานมันสื่อมาถึงกันเลย
ให้น้องเชิญข้างหน้านะครับ ไปเชิญครับเชิญ
ไม่ค่ะจะขึ้นไปชั้นสอง
ขึ้นไม่ได้ครับ
ขึ้นได้เอาใครอ่ะพี่เป็นเจ้าของตึกเหรอ
เอาไอ้รอพอเขา
ทำไมเจ้าของตึกเขาบอกเหรอคะว่าห้ามขึ้นเพื่อไทยบอกใช่ไหมคะว่า
อ๋อ
ไม่ให้ขึ้นนะคะ
ต้องมาติดต่อวันธรรมดานะครับ วันนี้เป็นเป็นวันหยุด
โอ้โห แต่คุยกับเผด็จการเสาร์อาทิตย์ได้นะแต่ว่า
ทำไม
กับประชาชนต้องคุยกันวันธรรมดา
โดยปกติก็ติดต่อแต่ก็เห็นว่าพลังประชารัฐก็เข้ามาคุยได้เลย
เออพลังประชารัฐ
ด่วนไงด่วนมันเร่งด่วนอย่างเงี้ยไงเราก็เลยมาแบบเร่งด่วนบ้างไง
กับประชาชนเรื่องด่วนไม่รับเรื่องแต่กับเผด็จการกลับรับเรื่องรับเข้าประชุม
อำนาจมันหอมน่ะเนาะ
และนี่คือเขาให้มาเหรอคะ เขาให้มาที่นี่เหรอ มันใกล้ไปมันใกล้ไปไม่ชอบเอาออกเอาออก
น้องใหญ่ก็ปิดของบ้านต้องการครับแมวแมว
พี่ถ่ายไว้
แมว
ก็นะครับเป็นผลสืบเนื่องนะฮะท่านผู้ชมครับ
น้องครับน้อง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 ไป
ขึ้นไปทางบันไดหนีไฟนะครับคุณผู้ชมครับ
ปล่อยเด็กครับปล่อยใครอยากจับเขา
ระวังครับระวังครับระวังครับใจเย็นครับผมระวังครับใจเย็นๆครับใจเย็นครับ
อะไรมาคุยดีๆแล้วมาออกมาคุยมาเลย
อันนี้เขาไม่เรียกว่าคุยครับเชิญครับเชิญเชิญ
อ่ะกูไม่คุยเพราะว่ามันทำยังไงล่ะ
อันนี้คือวิธีการจัดการของพรรคใช่ไหมคะ
ไม่ครับมีมีหนังสือมาครับ
หนังสืออะไรคะ
ไหนชลน่านอะมาคุยกันหน่อยดิ
อย่าดันนะคะอย่าดันอย่าดันอย่าดันค่ะ
โยกอยู่ไหนลูก
อยู่อยู่นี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 ่
มาคุยกันหน่อยประชาธิปไตยในกรอบอะคือที่อะไรก่อน
ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าเดินหน้าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตย
เออสิทธิเสรีภาพในกรอบอะคืออะไร กรอบอะไรเรามาคุยกันหน่อยสิกรอบอะไร กรอบที่จับมือกับเผด็จการได้อะนะ
แต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่
เจรจานะคะกับ
การที่พรรคเพื่อไทยตอนนี้กลับมาเครียดอีกรอบนะครับแต่ว่าตอนนี้
เดี๋ยวไปหาแป๊บนึงโทษนะครับโทษนะครับ
ไปไปไปเชิญเชิญเชิญครับไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาขอโทษ
คิดถึงน้อง
พี่ใส่น้
สวัสดีจ้าน้องหยกมาหาแล้ว
พี่ชาย
เอาเอาพี่
ไม่ไม่เข้าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอละไป
อันนี้คืออะไร
ถ้าพอก็ออกมาค่ะคุณตำรวจออกมาแล้วคุณตำรวจอยากพอแต่ไม่พอค่ะ
มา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 ที่มาจะดันมาดันกับผมนี่มา
อันนี้ก็สิ่งที่พรรคจัดการใช่ไหมคะพรรคทำอย่างนี้กับประชาชนใช่ไหมคะ ตัวแทนพรรคอยู่ไหนเอ่ยพรรคเพื่อไทย
โทรโขง
หักหลังประชาชนเนี่ยก็มาฟังเสียงประชาชนหน่อย
ขอโทรโขงข้างหน้าหน่อยจ้า
เห็นหัวประชาชนบ้างไหม
ไอไอโทรโขงตรงนี้หน่อยไอจ๋าโทรโขงหน่อยจ้า อืบอ้าวรับ
สรุปเพื่อไทยมันเพื่อใครกันแน่ฮะ
อย่าปิดประตูค่ะอย่าปิดประตู ลงมาคุยกันหน่อยทำไม กูไม่ได้มาเจอมันจะมาคุยอะไรกับมึงนะมึงมายุ่ง กูเองนะ
นะครับเคลียร์นะข่าว
เอาตำรวจมาทำไมคะเพื่อไทย
ถอยถอย
เพื่อไทยเอาตำรวจมาทำไม
พี่นักข่าว
เจ้าหน้าที่อาคารเชิญออกเลยพี่มา
นักข่าวถอยครับไป ครับถอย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 
ถอยแล้วพี่พอแล้ว
ขอขอพื้นที่ข้างหน้าดีกว่านะครับ
ออกมาเลยไปอยู่ข้างหน้าไป
รบกวนนะครับรบกวน ใช้พื้นที่ข้างหน้าเนาะ
เดี๋ยวคุณพี่เดินหน้าเดินถอยหลังหน่อย
นักข่าวถอยหลังนะครับนักข่าวถอยหลัง
ไปเอามาคุย ไปเอาลงมาคุย แสดงแสดงสิทธิเสรีภาพแบบมีกรอบอะคือที่อะไร ไปเอามันมาคุย
ชลน่านจะลาออกกี่โมง
ชลน่านจะลาออกกี่โมง
โทรหาข้างบนดูไหมมันเบอร์อะไรวะ
เหนื่อยใจมากเลย
รู้เบอร์ไหมพี่ศูนย์ไหม
นายทรัพย์สินนะพี่
ฮัลโหลครับ
มึง
ชนน่านเปล่าครับ
ตัดติดบัตร visitor ว่าจะได้เป็นผู้เยี่ยมชมไม่ต้องทำร้ายทรัพย์สิน
ไม่ต้องเสียเวลาไหว้ค่ะ ไปไหว้คนอื่นไม่ต้องเสียเวลาไหว้เรา
ฮัลโหลครับหมอชนน่านครับ หมอชนน่าน
น้องพี่ขอร้อง
หมอชนน่าน
ติ่งของพวกพี่นะ
ไม่ได้พังผมยก มันจะพังยังไงผมยกโทรศัพท์เฉย
ทั้งเห็นใจพวกพี่มั้งได้ไหมเนี่ย
ๆผมยกโทรศัพท์เฉยๆมันจะพังยังไง เนี่ยวันนี้ผมน่ารักที่สุดแล้ว ผมน่ารักที่สุดแล้ววันนี้ Visitor หยก ติดดิ มัน เออ
มีอีกนะเพื่อน เต็มเลย
จริงๆก็ลงมาคุยกันก็ได้นะ
ก็ใช่ไง เนี่ยนี่คือสิ่งที่พรรคต้อนรับประชาชนแบบนี้ ไม่รู้พรรคคิดอะไรอยู่พรรคเพื่อไทยคิดอะไรอยู่
มันง่ายมากเลยนะเพื่อไทยเอ้ย
เมื่อกี้เดินทางไปถึงพรรคพลังประชารัฐหรือยังครับ
เมื่อกี้เดินทางไปไม่ถึงครับ แต่ว่าได้ทราบข่าวว่าจะมีการแถลงที่นี่เลยตีรถกลับมากันครับ เอ้ามึงจะได้เข้ามาที่นี่อย่างถูกกฎหมาย โอเค
อันนี้มาติดต่ออะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวผม ชั้นสองแล้วกันแหมฮัลโหล สวัสดีครับหมอชนน่านครับ
เมื่อไหร่จะลงมา
เมื่อไหร่ลงมาครับอ่ะคุยกับหยก
ฮัลโหลครับ เมื่อไหร่จะลาออกครับ
ลาออกกี่โมงคะ
รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้จะอยู่หนใด
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ให้เข้าเลย
ทำไมเราถึงจะขึ้นไปชั้นสองไม่ได้คะคราวก่อนก็ยังขึ้นไปชั้นสองเลย แล้วก็ไปแอบประชุมลับๆกันอะไรกันทั้งๆที่ทะลุวังก็ขอแล้วว่าขอให้สื่อมวลชนเข้าไปครั้งก่อนก็ไม่ยอมเอาให้สื่อมวลชนเข้า พอมาคราวนี้ก็คือไม่ต้อนรับกันเลยเหรอคะ
ทำทำเป็นหนังสือ
มันไม่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือหรอกค่ะพี่ มันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะ มันเป็นเรื่องเร่งด่วน
อันนี้พวกพี่รับผิดชอบตรงนี้นะครับคือมันเป็นหน้าที่ของพวกพี่
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่แต่ว่าสำหรับเราคือเราเรารู้สึกว่ามันเร่งด่วนไม่ไม่มีเวลาทำหนังสือ
มันไม่ใช่
เรามาคุยกับพรรคการเมือง
ใครคะพี่เป็นคนตัดสินเหรอคะว่าปัญหาอะไรเร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วนพ่อพี่ตายเร่งด่วนไหมคะ
อันนี้หัวหน้าพี่เขาดูแล
มันเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะ
ดูแล พื้นที่นะ
อะไรเอ่ย
อันนี้มันม็อบก้าวร้าวแล้วนะครับ
ก้าวร้าวอะไรอะไรคือการตัดสินว่าก้าวร้าวหรือไม่ก้าวร้าวคะพี่ใช้เส้นอะไรบรรทัดฐานอะไรในการตัดสิน
ที่ทำเนี่ยมันน้อยกว่าที่เพื่อไทยทำกับประชาชนเยอะค่ะ
อันนี้เข้าใจ
การที่ไปจับมือกับ
แต่
กับแมลงสาบการที่ไป
มาด่าว่าพ่อผมเนี่ย ไม่ใช่นะ
การที่ไปจับมือกับอีแป้งเฮโรอีนเนี่ยคืออย่างนี้คือก้าวร้าวไหมคะพี่
ไอ้เรื่องนั้นพี่เรื่อง
โอเคอะ
พี่ไม่รู้นะพี่ดูแลความรับผิดชอบ
ไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะคุยกับพี่อะมาที่จะคุยกับชลน่านอะ
ก็พี่ดูแลความรับผิดชอบ
ติดต่อสิคะประสานสิคะประสานเลยค่ะ
ก็ประสานงานแล้ว
ถ้าพี่อยากให้เรื่องเรามันจบที่ประสานแล้วค่ะไหนคะ ตัวแทนพรรคอยู่ไหนเอ่ย
ไปไปคุยข้างนอกดีกว่าไปไปอันนี้มันแคบไปไป
ออกไปดิแค่ว่าออกไป
ไปไป
ไม่ออก
นักข่าวก็ไม่ต้องส่งมากนะห่างๆ
ไปครับนักข่าวถอยนะครับ
นักข่าวถอยเลยพี่นักข่าวถอย
ครับก็นะฮะ ตอนนี้เพื่อไทยแถลงเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ
บุ้ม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 ออกมาบุ้ม
ขึ้นไปไม่ได้
ล็อกแม่งให้หมดเลยปิดทางให้ประชาชนไม่อยากเจอสักทางเลย หนีไปไกลเลยหนีไปไหน หนีไม่พ้นหรอกจะหนีไปไหนฮะอำนาจมันของประชาชนไอ้ที่ทำมาทำอะไรอยู่ ยอมรับได้ยังไงกับที่สวเนี่ยฮะมันมาจากประชาชนเลือกเหรอวิธีการตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็ ทางตัน
ล็อกไหมวะว่าล็อกไหมไม่รู้สึกว่าทำมันไม่ล็อกเลยล็อกไหมล็อกกันลงมา
ลงมาลงมา
โถ่ ล็อกเหรอ ฮะ อ้าวไม่ล็อกกันหรอกอะไรอ่ะไหม
มันเข้าไม่ได้นะน้อง น้อง
พรรคเพื่อไทย
เพื่อใคร
เสียงประชาชน เพื่อไทย
ไหนแล้วไฟมันติดมืดหมดนะ จะเข้าไปทำ
คนละนะมึงจะลาออกกี่โมง
มีใครอยู่ที่ไหน คุณดูนะ
คนละนะจะลาออกกี่โมง ประชาชนเขามาคุยด้วยเนี่ย นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำกับประชาชนเหรอ
โอ้ฟังพี่มึงดิว่าพี่ทำงานลำบากนะเว้ยเฮ้ย จะเข้าไปทำอะไรไม่ได้อะไรผมนี่เห็นไหมดูมัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย เรื่องอะไรวะ
พรรคเพื่อไทยทำกับประชาชนแบบนี้เหรอ เพื่อไทยตัวแทนอยู่ไหน
จะเข้ามาทำอะไรมันไม่มีอะไรหรอกในเนี้ย
เขาบอก
มันมีคนที่ไหนล่ะ
ไม่มีแล้วครับไม่มี
ก็เรามาอย่างนี้เขาก็ออกไปแล้วเออผมเป็นคนดูแลฝ่าย
ตัวแทนพรรคอยู่ไหน
เขากลับหมดแล้ว
รอบแรกคุณก็บอกกลับไม่ใช่เหรอ
ก็กลับหมดแล้วไง
ไม่มีใครเขาอยากเชื่อเพื่อไทยแล้วครั้งที่ห้าร้อยหกห้าร้อยสิบห้าร้อยอะไรไม่มีใครอยากเชื่อ
เนี่ยพี่ตำรวจเขาเรียกว่า
คนละส่วนแล้วนะครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตน้องจริง
ใช่ตอนนี้บุกขึ้นมาที่ชั้นสอง
แสดงแสดง
มันไม่มีใครอยู่แล้ว
เขาก็ให้น้ำตามตามกรอบพอสมควรแล้ว นะครับต้องขอความน้อง
ใช่ใช่อยู่ชั้นสองผมปิดกั้นประตูไม่ให้ออกแล้ว
โดยสงบนะครับขออนุญาตโดยสงบ
จะให้ออกทางเดิม
ไม่ละเมิดคนอื่นเขานะลูกนะ
ครับผมครับ
น้องแสดงสิทธิ์ที่จะให้เต็มที่แล้ว
อันนี้ของฝ่ายอาคารนะครับคุณเข้ามาเนี่ยมันลำบากผมนะครับ
เป็นเวลาปิดทำการเขาแล้วนะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญแล้ว
กับกฎหมายที่มันเหี้ยที่มันไม่ถูกหลักการเนี่ยรับกันได้
เขาเข้ามาเจรจากันเขาไม่ได้นั่น
หกโมงจะเข้าเวลากลางคืนแล้วนะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญแล้วครับเป็นเวลาปิดทำการแล้ว
ที่ไหนคะ ชั้นสองใช่เหรอชั้นสาม
ตัวแทนพรรคเพื่อไทยอยู่ไหน
สื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนเชิญเชิญเชิญด้วยเลยครับเพราะเป็นเวลาปิดทำการแล้วครับ
พี่สื่อมวลชนเชิญเลยพี่ตำรวจจะได้ทำงานพี่
เชิญเลยฮะ
เชิญเลยครับเชิญเลยสื่อมวลชน
เชิญทุกท่านออก
เชิญลงเลยนะพี่นะ
ครับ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  ปิดแล้วครับครับ ทำการแล้วครับ
ลงทางเดิมเลยนะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นมาทางไหนลงทางนั้นเลย
เชิญเชิญลงนั่งไม่ได้หนีไปลูกไปครับครับ
ก็ ทางน้องๆเข้ามารอบที่สอง
พี่พี่สื่อมวลชนเลยเชิญเลยครับปิดเวลาปิดทำการแล้วครับต้องกลับแล้วครับ เดี๋ยวเราเชิญน้องๆกลับไปเองนะครับ เดี๋ยวเชิญน้องๆกลับไปเอง
หมดแล้วครับ
เพื่อไทยจะโกหกประชาชนไปถึงเมื่อไหร่
ขออนุญาตครับเชิญ
ไม่กลับยังแถลง
ไม่เคยโทษตัวเองเลยโทษแต่ประชาชน
กลับแล้วลูกกลับ
ทั้งที่ตัวเองอ่ะจับมือกับเผด็จการ
ไปพี่สื่อไป
มีค่ะนักข่าวว่าถ่ายอยู่
เรียนเชิญลูกเรียนเชิญเลยมันปิดทำการแล้วลูก
เมื่อกี้ขนาดเขา
เดี๋ยวจะมีปัญหา
โดนแป้งเศษแป้งนิดหน่อยเขายังรู้เลยว่าเรามาทำอะไรแสดงว่าเขาจับตาดูอยู่
อาคารดูแลอาคารคุณ
ขอโทษนะครับชื่อชื่อ
เออคุณกูก็ไม่ไม่ไม่ต้องเสียเวลาลำบากใจหรอกไม่ได้มาคุยกับพี่
ครับครับเข้าใจแล้วน้องให้แสดงแสดงออกพอสมควรแล้วลูก
ให้มาเต็มที่เลยเนี่ยไง
ขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนนะครับขออนุญาตกลับเลยครับปิดทำการแล้ว
ขอโทษนะครับ
ขออนุญาตแล้วครับขออนุญาตครับ
พี่สื่อไม่ต้องทำแล้ว
มันหมดแล้วลูกหมดเวลาแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะสื่อไปก็แล้วแต่เขา
ให้เป็นเวลาปิดแล้วลูกไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหากฎหมาย
แล้วแต่ค่ะหนึ่งหนึ่งสองก็โดนมาแล้วนะ ไม่จะบอกให้ฟัง
เพื่อไทยจะฟ้องประชาชนลงคอเหรอ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ออกมาคุยประชาชนก็มาคุย
ค่ะเราก็ลงไปข้างล่าง
จะได้มีการนะครับดำเนินการน้องๆกันนะผู้ชมครับ วันนี้ น้องเขามา รอบที่สองนะฮะภายหลังจากที่ได้มีการ ดำเนินการตรงนี้ท่านผู้ชมครับดูห่างๆกันไปก่อนนะ ตอนนี้ ค่อนข้างมืดนะท่านผู้ชมครับประตูปิดแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับของอาคาร โอ เอ ไอ Tower นะครับ น้องบิวตี้ไหนครับคุณแก๊ป ตำรวจมาเยอะเลย
จากสอนอไหน จากสอนอไหนครับชนะ พื้นที่ตำรวจจากสอนอมักกะสันนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เขาทำงานก่อนแล้วเรารอข้างหน้าก่อนเนาะไม่งั้นไม่จบ
ก็
ดูกันยาวๆนะครับ ส่งภาพไม่จบเลยยังไม่ส่งภาพเลยเลย ยังตอนเปิดประตูก็ไม่ได้
ครับก็ มันมันได้ตามกันท่านผู้ชมครับ ชั้นสองตรงหน้าห้องประชุมใหญ่นะครับ ต้องรอติดตามก่อนท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นกันอย่างไรนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ขึ้นไปนะครับด้านบน อาคารแล้วนะครับน่าจะเป็นการเชิญ น้องๆนะครับลงมาจาก อาคาร โอ เอ ไอ Tower นะครับภายหลังจากที่ทราบข่าวว่าพรรคเพื่อไทย มีการแถลงข่าวกันนะครับจากนั้นแล้วก็จะได้มีการ ดำเนินการนะครับติดตามความเคลื่อนไหว
เมื่อกี้นะมีตำรวจขึ้นไปชั้นสองด้านในนะ ให้รู้กันไปนะว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่คุยกับประชาชนแต่เปิดต้อนรับเผด็จการในวันหยุดเออ เพื่อไทยร่วมรัฐบาลกับเผด็จการเมื่อไหร่เจอกันอีกแน่ไม่ต้องกลัว
น้องน่าจะกลับกันแล้วท่านผู้ชมครับก็ ถ้ามีอะไร เพิ่มเติมนะฮะก็คงจะได้ ถ่ายทอดสดกันไป
ไม่สนใจเสียงประชาชนหักหลังประชาชน ขยันจังนะ ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลอีกรอบก็เอาประชาชนมาหาประชาเอาตำรวจมาหาประชาชนแล้ว
ตัวกลุ่มน้องๆเนี่ยนะ
เดี๋ยวเราจะไปทำโพลนี้กันต่อที่แยกอโศก
ไปไป แฟงแฟงบอกแฟง เอากุญแจมากุญแจมา เดี๋ยว